วันนี้เป็นวันแห่งความรักของชาวโลกเขา เป็นวันวาเลนไทน์ แต่หลักของมนุษย์เราเนี่ย จะรักจะชอบพอหรือผูกสมัครรักใคร่กัน เราต้องดูด้วยว่าบางคนเนี่ยอยู่ในฐานะสูงต่ำดำขาวหรือว่า ฐานะทาง ทรัพย์สมิงคลา เพราะว่าถ้ารักเพราะชอบ และรักถ้าไม่ชอบ นะ คือลำเอียงเพราะชอบ ลำเอียงเพราะ ไม่ชอบ ลำเอียงเพราะ อคติ นะ คือหวาดกลัว หรือลำเอียงเพราะหลง วันแห่งความรักของทุกคนเนี่ย เริ่มต้นจากการที่ชอบพอและก็ ผูกสมัครรักใคร่และก็มีความเชื่อมั่นและมั่นคง อยู่กันมาจนสามารถแต่งงาน ได้ทำงานประสานกัน จนสร้างครอบครัวมีบ้านเรือน มีการงานที่ดี อยู่ในศีลในธรรมกัน เพราะทุกคนก็ต้องการหาความสุข ความสุขชนิดนี้ เรา จะทราบได้ยังไง ก็คือให้นำจิตมาไว้ในกาย ให้นำใจมาไว้ในตน ให้อยู่ในจุดตำแหน่งเดียวกันไม่ขึ้นไม่ลง ไม่ให้กระเพื่อมให้อยู่นานๆจะมีความสุขตลอด เรียกว่าอัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนก็ได้ สิ่งเหล่านี้รักตนเสมอตน ฝ่าผู้ใดไม่มี